อ้าว ทริปนี้จบไปได้ด้วยดี <laughs> bye bye แล้ว bye bye snow โหมดมาแล้ว <laughs> ประตู ถีบประตูมาแล้วโหนดไป ทริปนี้ ไปแล้วค่ะ เก็บข้าวของกลับไปแล้ว นี่ ขยะไปแล้วโน่นกำลังล้างจานแล้วเข้าเรียบร้อย snow สองวันสามเอ้ยสองคืนสามวัน ไป เก็บของใส่รถ go move ลูก move
แม่ได้บุ๊ก
จบทริป จบทริป กลับบ้านเราลักรออยู่ อืม
ไม่ไป
รถเรานี่ขึ้นไม่ได้เมื่อวานนี้นะ ทุลักทุเลมากเลยนี่ตื่นเช้ามายังฝนตกอีกต่างหาก เอารถน้าหนุ่ยขึ้นไป
ลบลบก่อน
ฝนตกไหมนะคือเสียงครึ่งฮึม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 เสื้อแม่เหรอพ่อ
โอ้แม่พ่อไม่เอาถุงนอนเราออกแม่พ่อแม่พ่อเล่นตัวแม่
เสื้อแม่เอาไว้ไหน ขึ้นมาหรือยัง ถุงนอน โอเค เห็นเสื้อแม่แล้วเหรอ เห็นเสื้อแม่แล้วเหรอคะไม่เอาของเอาอะไรมาใส่ก่อน ขวัญก็ไปเอาสิลูกไปเอากระเป๋าขวัญอยู่ไหนไป เร็วๆ ไปลากกระเป๋ามาค่ะอ่าได้ยินเสียงน้ำแม่ได้ยินเสียงน้ำไม่น่าว่าได้ยินเสียงอะไร ไปลากกระเป๋าออกมาเก็บลูกไป ให้พ่อใส่ของให้ไหนกระเป๋าหนูอยู่ไหนไปลากมา เย่ go ไป เก็บของขึ้นรถนะลูกนะ <laughs> bye bye สิ bye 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 ทริป snow ไว้เจอกันนะคะ คลิปหน้า รอบหน้าลูก มันขนฟืนมาแล้วนะหนุ่ย <laughs> มันขนฟืนมาให้แล้วนะ <laughs> มันกลับแล้วขนฟืนกลับมาแล้วมันวะ
โอ้มันกลับแล้วคนที่กลับมาแล้ว คงไปเปลี่ยนรองเท้าหน่อยไป
<laughs> ดังไฟดังไฟ ดังไฟเป็นพวกนี้เนี่ยกูขนฟืนกลับไปแล้วมันวะ เอาลงมาทำไมล่ะถุงนอนนะลูกเอาลงมาทำไมคะ
ไม่รู้ว่าเขาถุงนอนให้กิน
เอามาทำไมถุงนอนมาทำไมให้ขิงลูกจะจะกลับบ้านแล้วจะเอาถุงนอนมาทำไมล่ะ เบิ่งเก่งหลาย เสียงน้ำไหลลื่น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 เลยแหละนะใส่ดีๆลูกครับรองเท้านะลูกมันเปื้อนนะนะล็อกหรือยังพ่อล็อกหรือยัง seat belt seat belt ลูกล็อกหรือยังอ่ะ
แม่ทำไมขวัญเอา
เอาไปเก็บสิคะลูกผมเผ้าก็ไม่มัดนะนะคิงนะโอ้ยกระเซาะกระเซิงอยู่นะนะไปช่วยพ่อค่ะ เก็บกระเป๋าเก็บอะไรเข้า เอานมหนุ่ยเอานมใส่รถพี่นะนมแกะนมใส่รถ
เสื้อผ้าที่ใส่แล้วมา
เอาถุงเสื้อผ้าที่ใส่แล้วนะไปลูกไป go หอบไป จบทริปแล้วช่วยกันลูก อันนั้นกระป๋องข้าวเหนียวนั่นน่ะ ถุงข้าวเหนียวนั่นน่ะ เอาไปใส่ในรถ ไม่เวฟไปสักถุงสองถุงแล้วนะเวฟข้าวเหนียวไปกินน่ะ อ่ะไปเลยค่ะไป <laughs> โอ้ ขิงจ๋า ขิง ของมาใส่กับรถเราลูก ถุงน่ะ
นี่ลูกนู่นนู่น
อยู่ไหนล่ะขิงกระเป๋าข้าวเหนียวทำไมไม่เอาไปเวฟไปไปเวฟไป ไปเวฟสักถุงสองถุงไปกินข้างทางน่ะ กินกินระหว่างทางลูก
โลกโลกก็เก็บ
แล้วก็เดี๋ยวจะเวียนหัวอีกตอนหนูกลับบ้าน
ฮะเวียนหัวทำไม
แล้วโลกกอดกอดกอด
แล้วก็หนูก็นอนหลับอีก
อืม
สองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้ง
อืม โอ้ยกรี๊ดทำไมล่ะน่ะ ของน้องอย่าไปยุ่งของน้องทำไมล่ะน่ะ โอ้ยโพดโพล่ะลูกเอ้ย มีฮอตหม้อหุงข้าวพุ่นเด้อทริปนี้นะ <laughs> ครอบครัวอ้วนอัวน่ะ
นี่เอาไว้นี่เอาไว้นี่ค่ะเอาไว้นี่ นู่นนู่นนู่น
เอาไว้ข้างในเลยของหนูนะลูก
ข้างล่างอ่ะไอไอไอมีถุงไอขยะสักอันนึงสิเวลาลูกเจ้าอ่ะ
ดูซินี่ รถหนุ่ยนี่
เก็บไม่ได้
ช่องหนุ่ยนี่มีอะไรบ้างเนี่ย ดูซินี่ อันนี้หม้อของกินอันนี้นะทริป <laughs> ทริปนี้นะ
ในกระเป๋าทองอ่ะ
เป๋าของกินอันนี้นะ รถอันนี้รถรถของกินอันนี้อะรถไอ้ขนเด็กน้อยอันนี้ รถเสื้อผ้าหน้าผม ได้หรือยังข้อเอาของครบหรือยังนะขวัญจิลา มาแม่ ห่าน ออกมาลูกออกมา ไปวุ่นวายตรงนั้นดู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  มันเปื้อนมันเปียกเนี่ยนะ ออกมามันชื้นมันแฉะนะนะ ฝนยังตกอยู่นะ อืมบรรยากาศ ฝั่งโน้น ตรงนั้นก็ที่ที่เช่าไอ้ที่ที่เราเช่าไอ้นั่นน่ะ เช่า เช่าสกีเช่าอะไรนั่น ไป เตาบาร์บีคิวให้ด้วย
โอเค
ดูไปเรื่อยๆตรวจดูของไปเรื่อย
หรือยัง เสื้อแขนยงแขนยาวเน่ะกระติกน้ำลูกเห็นไหมนะ
ๆตรวจดูไปเรื่อยๆเอาของใส่แล้วมา
สำรวจของ
เข้าใจไอ้โน่นนู่นนู่นแก้วน้ำคุณนู่นนู่น
มาแม่ลูก
over there นู่น
ของล้างของเขาก่อน
เอาเด็กฉี่ก่อนให้เรียบร้อยก่อนหนึ่งรอบเด้อ
เรียบร้อยแล้วนะขวัญเดี๋ยวโค้งกับคิง
เก็บของให้เขา
เอาไอ้นั่นเข้าหรือยังล่ะไอ้ล้างจานล้างจานให้เขานะ
กำลังเก็บของชุดแรกก่อน
เนี่ยแล้วตรงเนี้ยไม่เคลียร์กันละคุณกินอะไรกันให้เรียบร้อย
ของค่อยอยู่ตรงนั้นล่ะ เข้าบ้านเก็บจานละ
เครื่องล้างจานล้างเครื่องนั่นนี่
ล้างเครื่องก็พ่อพ่อล้างเองเหรอหรือยังไง
เครื่องล้างให้แต่ว่าใครจะไปล้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อล้างพ่อใส่น้ำยงน้ำยาเองเหรอ
นางกดของนางเอง
เออ
หน้าที่นางค่ะนางเก่ง
อ๋อ ค่อยทำไม่เป็นแล้วค่อย
นางชนะเลิศ
ถ้าคอยดูเขาจะบอก
ฮะ
ถ้ามี ในอนาคตถ้ามีนะ
เออ เออ
น้ำแดงก็กดเป็นเครื่องซักผ้า
ใช่มันต้องมีประหยัดน้ำ
เขาว่าเขาจะบังคับแล้วนะเมลเบิร์นอ่ะ
เขาว่ามันประหยัดน้ำเขาว่าเขาว่ามันประหยัดน้ำ
ประหยัดน้ำ
ไม่ไม่เขาว่าเขาจะบังคับแล้วนะ
ห้ามล้างมือเขาไม่ให้ล้างมือ
ใช่ใช่เพราะเขาจะประหยัดน้ำ
เปลืองน้ำ
ล้างมือโอ้เปลืองจริงๆนะล้างมือเนี่ยกว่าจะ
เดี๋ยวจะมีกฎหมายออกมาละ
เนาะ
เขาห้ามล้างล้างรถที่บ้านเลยโอ้ผิดกฎหมายเลยอันนั้นน่ะออกเลยรอเลย
เป็นบางปี เป็น
illegal เลย
เป็นบางปี บางปีก็ถ้าแรงมากๆก็ปรับ
โอ้ยก็บางคนมันก็
อะไรพวกนี้
ไม่ไอ้นั่นหรอกมันก็แอบแอบ อยู่บ้างแหละ
ประหยัดน้ำเพราะว่าเราไปทางนั้นมันเป็นน้ำรีไซเคิล โอ้ยถ้าไม่มีนะ
ไปทำไม่เป็นแล้วอนาคตเหรอในอนาคตเผื่อมีวะ บ้านเรามีหรือยังเครื่องล้างจานเนี่ย
นี่
ตอนนี้ล้างไม่ดี
ล้างไม่ดีก็เข้าใหม่พ่อ
วันมันล้าง
เพียงแต่ว่าคนรวยๆเขามีกันไงแต่บ้านเรามันน้ำมันไม่แพงไง เราก็เลยสนุกสนานกับการ เนี่ยมาอยู่ที่เนี่ย
พ่อบ้านจะสาธิตการล้างจาน
Very easy นี่คือ
ไหน
ผงล้างจาน
เอามันเป็นอย่างนี้เหรอ
เราใส่ตรงนี้
แค่นี้เหรอ เอ้ามันไม่ได้แกะไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ยังไม่แกะ
ฮะ
นี่ไง
เอาไม่แกะเหรอ มันแกะให้เรียบร้อยเหรอ
มันจะเป็นแคปซูลแล้วมันละลาย
เอาเหรอ
ก็เหมือนไอ้อ้อเคยเห็นไอ้นั้นปะล่ะไอ้แคปซูลที่ว่าเราซักผ้า
ไหน
เป็นสีไอ้ที่ว่าเป็นถุงน้ำเงินอ่ะไอ้นั้น
กดสตาร์ท
แค่ on แค่นี้
ก็ไม่ต้องแกะนะ
ตั้งเวลาเขาอืม
มันก็ทำเองเหรอ เอาแค่นี้
อืม
โอ้ย
น้ำร้อน
bye bye ทริปนี้ bye bye ทริปนี้
สะอาด
สนุกสนานกันใหญ่เลยลูก
ไม่เพราะถ้ามันเป็นมันมากๆถ้าเป็นอาหารของเอเชียเราอะอย่างไรก็ต้องล้างคราบมันออก
ถ้าไม่มีมันนะ แต่นี่มันล้างน้ำร้อน
ขวัญจิลาเข้ามาค่ะ
อันนี้อาหารมัน หกสิบดีกรี น้ำร้อนหกสิบองศา
แต่ว่าอาหารเอเชียเราจะไม่เหมือนฝรั่งฝรั่งเขาแค่น้ำแค่เนาะ
จานเขา
ของเราให้สุดอะ
bye bye สิลูก bye ก่อน สวัสดีค่ะก่อน โอ้ย
เฮ้ยรีบ